สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะหลัง แนวทางตำลาวออกครับนำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ เลขออกเบิ้ลเด้อครับผม088ล่างออก40ครับ เอาก็มีหลายเซียนหลายอาจารย์อยู่ครับพี่น้องเนาะที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผมเข้าที่40และ8นี่สิเด่นหลายเด้อครับพี่น้องแต่ว่า88นี่สิบ่มีอาจารย์ใดเพิ่นจับครับพี่น้องเนาะครับ หลายท่านก็ ดีใจครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ได้4004ครับพี่น้องเนาะครับเมื่อคืนนี่ก็ลงแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษไปเป็น เลข4ตัววิเศษกับไปขามโค้งเลยครับพี่น้องเนาะกับ4004ครับ บางท่านก็ซื้อท่านครับผมบางท่านก็ซื้อบ่ท่านครับ เอาคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องมาสรุปเป็นข้อมูล ให้กับพี่น้อง FC ครับ แล้วก็ มีปล่อยต่องวดน้ำครับพี่น้องเนาะเป็นคลิปหน้าเด้อครับผมครับ แล้วก็มีเสียงสัมภาษณ์แม่ลุงตะวันน้ำครับผมก็ติดเลขเพิ่นไว้ให้ดีๆเด้อครับผมครับ ก็ถือว่า เลขเพิ่นเขาดีครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อให้กับพี่น้อง FC ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังชุดสรุปกับนำเชียร์พารวยกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมครับมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ได้ครับผมหลังตำลาวออกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง088ออกเบิ้ลครับผมแล้วก็
ค่ะ
ล่าง40ครับ
เดี๋ยวน้ำเชี่ยเริ่มเก็บสถิติแม่รุ่งตะวันเด้อค่ะ
ครับ
2468ค่ะ คลิปต่อไปมีเสียงสัมภาษณ์แม่รุ่งตะวันเนาะ
ครับผม
ค่ะ FC ท่านใดที่เพิ่นอยากให้น้ำชากาแฟเซียนอาจารย์แต่ละท่าน ค่ะเซียนอาจารย์ที่FC กอติดเพิ่น
ครับ
กะ add ไลน์มาหาเก่ามาเชียร์ได้ค่ะ
ครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผมบ่แม่น ID Line คือเบอร์
ค่ะ
0984740683 ครับขึ้นชื่อว่าน้ำเชียแล้วก็โทรมาก็ได้ครับพี่น้องเนาะติโทรมาก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ พี่ลุงตะวันเข้า40ตรงๆเลขเด่นไม่พลาดได้ครับผมเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
สูตรน้ำเชียร์ครับผมวิ่งบนล่างเข้า0ครับ
เท่าเอาศูนย์มาใส่แม่ได้สี่คู่
0440
อืม02 04 06 08ซ้ำนี่ล่ะ
แม่น
กลับเอาบนล่างค่ะ สูตรนี้แม่เฒ่า
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเป็น10งวดแล้วมั้งค่ะท่านผู้ชม
พักหลังนี่บ่ค่อยเข้า3ตัวพี่น้องบ่แน่อาจจะงวดนี้
ค่ะ
อาจารย์เซียนตะครับผมเพิ่นมาใหม่แต่ว่าลงล่างเด้อครับผม
บ่หันเพิ่นโทรมาเด้อเฒ่า
อ๋อเพิ่นโทรมาแล้ว
ค่ะ
ครับ เข้า04ล่างครับผม ให้บนลงล่าง แม่วาดครับผม ครับ นี่ครับเขาตะวิ่งครับผมงวดนี้0แอดยืน2สูตรครับพี่น้องเนาะเข้าสูตรที่1ครับสูตรที่1ถือว่าสุดยอดอยู่เข้า0อาจารย์สุเมธ
ศูนย์หมด
เข้า0ครับผม ทีมงาน0ได้ครับผม
ศูนย์จะลงไปหอดไทยพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
เซียนหนองคายครับผมครับเข้า8ครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นออกเบิ้ล
มันเบิ่นเนาะ
เสียดายออกเบิ้ล อาจารย์เอกครับผม มา4ครับพี่น้องเนาะเข้า4พ่อจอยเข้า4ครับผมทีมงาน4ได้บัดนี้
นั่นคือ FC เว้าอีหลี
จะไปซุน
น้ำเชียร์ท่านพอจอย มีสองเก็บไปคิดเลย
ยังไงกับผมมา
บ่มาโอ้เพิ่นเก่งอีหลี
เซียนกระทุ่มแบนครับผมเข้า4ทีมงาน4ว่า หันทีมงาน0นะครับผม
แถวหน้าศูนย์แถวหลังสี่
ครับ
ไปนำกันได้เนาะ
แม่น นี่ก็ทีมงาน4คือกัน
ทีมน่านสี่ค่ะ
อาจารย์เอ โอ้เบิ่น4 4อาจารย์คนโคราชทีมงาน4คือกัน
ทีมงานสี่
เขาได้ตัวเด่นครับ นี่ครับผมปาดา เข้า40ได้ครับผมงวดนี้ เลขวิ่งก็เข้า ครับ แอดนาคิโนครับผมเข้า0ครับ โอ้แต่มา0เก่านี่เฮ่ครับเจ้า
โอ้บ่ได้ลงอาจารย์ก่อนเถ่า
อาจารย์กวน
ค่ะอาจารย์ก่อนเขา0440ค่ะ
พี่ประกาย เข้า005เสียดายครับพี่น้องเนาะ
โอ้แต้มเดียวพี่ประกาย
ครับ แม่กทมครับผม มา0คือกัน วันนี้เป็นพ่อเขา
น้ำเชี่ยเขาอีกแล้ว
แล้วก็ ที่ว่าน้ำเชี่ยเห็ดเหล็กวิ่นนี่เด้
ค่ะ
เก้าคูเขา40เด้ครับผมนี่ พอลาดพร้าวกับ
กอดกัน
ศูนย์นี่ก็สุดยอดครับผมเดินดีมาก นี่แหละครับผม เอามา ให้พี่น้องที่เบิ่งเป็นข้อมูลครับผม
ค่ะ
ตามกันต่อเดี๋ยวจะมีเสียงสัมผัส
แม่รุ่งตะวัน
แม่ลุงตะวันแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแนวทางของ ชุด3สำนักครับพี่น้องเนาะพอลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์แล้วก็อีก2สำนักคือพี่ประกายและสูตรนำเชียร์ครับผมคอยมาตามกันต่อเป็นคลิปหน้าเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมคลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลข5สำนักนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผม เลขพี่ประกายครับผมแล้วก็เลข ของน้ำเชียร์เองครับพี่น้องเนาะครับ5สำนักเด็ดครับผมครับ ไปพิจารณาเบิ่งกันเป็นข้อมูลก่อนครับ สำหรับคลิป ที่3เด้อครับผมพบกับ แม่รุ่งตะวันครับผมมีเสียงสัมภาษณ์ครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเพิ่นจิมา วิเคราะห์หรือว่าเจาะลึกตัวเลขให้เด้อครับผมว่าหันกะ เข้าตัวเด่นตัวเน้นเลยครับพี่น้องเนาะ40ตรงๆครับ ท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับ3 กันยายน 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้า3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ FC ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้าแม่ FC เพิ่นถือเลขลาว ก็มาอุดหนุนน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยใส่แม่ FC กะพ่อ FC เพิ่นกะอุดหนุน ทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
0984740683 ต้องขึ้นเป็นหน้าน้ำเชียได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไล่น้ำเชียครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ